สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ครับหมายของเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยสาหน่วยนี้สาหน่วยนี้ครับพี่น้องนี่ อ่ะมื้อนี้บ่ได้ซื้อบ่ได้หาพี่น้อง มาซอยงานบุญกับเจ้าเด้อนี่ลูกหลานสิบวชนี่ ดิมสวัสดีครับเพิ่น นี่นาคครับนี่นาคสิบวชครับนี่ ลูกหลานนี่ละพี่น้องบ่าวปุ๋ยมาซอยสูบน้ำให้ซื้อๆครับพี่น้องเพื่อเอาปลาไปใช้การใช้งานเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดเบิ่งก็เอาบุญนำกันเด้อครับมื้อนี้นี่ครับนี่ สายนี้ครับเอาลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวทีมงานมานำโกนครับสีได้บ่ได้สีหมานบ่หมานอยู่กับสายนี้ครับมื้อนี้มื้อนี้มีจักหน่วยจักหน่วย ดิม สองกันบ่อ่ะเบิ่งกันจุใจเด้อพี่น้องเลยนี่ละลูกหลานครับพี่น้องเอิ้นพี่น้องสิบวชเนี่ยเอาทำบุญพอมันบ่เดียวดิม เอาทำบุญหาผู้ใดก่อน พอยังก่อน อ่ะพอผมมาเด้อพี่น้องเอ้ยกับลูกหลานสิบวชพร้อมเอาลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้หรือว่ายากกับไก่แม่ไข่กับตัวนี้ละพี่น้อง เอาเอาไก่ตีเดียวๆได้ต้มบ่ได้ปลานะหายวะ
มีอยู่
เนี่ยเนี่ยจะว่าอยู่ดอกไหมล่ะเอาสายไก่ตีครับพี่น้องอ่ะลูกกันเรื่อยๆครับ อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องครับพี่เที่ยงแล้วครับเอารอลุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ทีมงานมาหลายครับพี่น้องซอยบุญซอยงานครับพี่น้องเต็มเถียงหน้าเลย สายปลาไหล เอา เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ไก่บกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่ได้สิหมาโนหมานครับพี่น้องโอ้ยทีมงานหลายครับพวนบ่ต้องห่วง เอาลองเบิ่งพุ่นสายปลาไหลครับพี่น้องสายปลาไหลนี่เสียวัดเด้อพี่น้องนี่เสียวัด ครับ อ่า เอาลองเบิ่งหาได้มันมัน เอาลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้หาได้ปลาควาตัวใหญ่ครับเอาซอยบุญซอยงานครับขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้อง ผู้เบิ่งอ่ะอ่ะขอบบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ผมมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะ พูนครับพี่น้องเอาลองเบิ่ง เอาหาได้พี่น้องตื้มกันตื้มกันพี่น้องตื้มกัน พูนทีมงานเก็บปลาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง สู้มาเดียว สู้ยักตัวปะ
สู้อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัว
ตัวใหญ่บ่ ใจเย็นน้ำบกแท้แล้วมื้อนี้ เห็นได้ปีก
ว่าท่านขึ้นจะโต
โอ้ยถ้าสู้ยักตัวอยู่
เงินอยู่มาคงบ่ได้
อ่ะลองเบิ่งน้ำบกแท้แล้วมื้อนี้ ฮึๆพุ่นรอดดากไว้แล้ว
ตัวใหญ่ตรงกลางเหรอ
ตัวใหญ่ลงกลาง โอ้หอยจูบหลายครับพี่น้องเลย เนี่ย ก็หอยอ่อยต่อยพี่น้อง อ่า เอาละครับพี่น้องมานี่ มุนปลาก็มีมานี่เอา สายปลาไหลก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทีมงานหลายครับมื้อนี้สายปลาไหลพ่อบ่ ใส่เรามันล่วงลางเด้อ
ต่อตะไคร้
ห่วยใครบ่เอา เอาไปทอดบ่ได้เด้อ โอ้ยมาหันหลังมันบ่
สวัสดีนะ
เอา
จ้าแม่น้องมันสิน
เอ้ยมันบ่อะไรดิ
โอ้ยบ่แล้ว
ใครใครใคร
ใคร
เอามันไว้เอามันไว้หมองเก่า
เดี๋ยวมันก็บ่เออ
แม่มันถึงพลัง
นี่พี่น้องเอ้ยมีหยังตาสมเฮ้ยเฮ้ยลูบลูบออกมากันเป็นหยังเป็นปลาปะเอาเฮ้ยไปปล่อยมันเถอะหยังโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ยเอาไหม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 พูดพูดพูดเอาแล้วมันแม่ให้ก็บุญแปดหมื่นพี่น้องเอ้ยเอาจัดไปครับพี่น้องไปเลยโอ้ยมันถือแก้วถือแนวคักมาเนี่ยเด็กน้อย เอา เอาแล้วเอาแล้วได้วะได้วะได้วะเอาแล้วครับพี่น้องเอาเอาน้ำเข้าไปเอาเอาโอ้ยน้องมาเสียนถืองูครับไปได้ปีกได้วะได้วะได้วะเอาละครับพี่น้องมาเนี่ยตกขึ้นสูงเออโอ้โหโอ้โหไปแล้วโอ้โห ไอ้ก็บุญแปดหมื่นพี่น้องเอามือนี้มาซอยการซอยงานนะพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายคักเฮ้อ ไปเราวะตาสม โอ้ย <laughs> เอา เอาครูมาใส่ครูมาใส่ ปาดกุ้งไหม กุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องเอ้ยโตไงเพียกุ้ง เออคนน่ะกุ้งอ่ะ โอ้ยให้ก็บุญแปดหมื่นพี่น้องเอ้ยมูลเอเลียมาเทิงศิลป์ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำเข้าไปน้ำเข้าไป โอ้ ค่าขนาดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอเด้อพี่น้อง
มา สาปลาเด้อพี่น้องมื้อนี้
มารุ่นหมู่น้องเลยนี่ แม่น้องไอกับแม่น้องไผ่มารุ่นหมู่เด้อพี่น้อง ป้า พนักงานเจ็บปลาแหม่พี่ ว่าเป็นตะมวนแต่ที่นี่ นางวศิน ได้จักโตแล้วปลากุ้งตัวนี้ ปลาซิวตัวนี้
ครับ
สวัสดีไปน้องวศินสวัสดีครับละติโอ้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 ยายายาตำปลาโคใหญ่ แมนเอาว่าเนาะมีปลาคอใหญ่มีตัวนี้
ใหญ่อีหลีดิ
เอ้ย ยา <laughs> ตำตัวใหญ่อีหลีเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
แสดงว่าไม่ตัวใหญ่อยู่นี่ลูกนี่เลย มาเบิ่งน้องปิ๊กนี่ ฮะ
ได้บ่ได้ก็งมไป
ถือกบ่ โอ้ยยายเห็นตัวบักใหญ่หนึ่ง มันเห็นยางตำเลยแหม พนักงานเก็บป่าพี่น้องวันนี้ มวนคักเล่นต้มไม่หยังนี่
ปลาซิว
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 ปลา กุ้งมีบ่ น้องวันศิลป์พ่อไปตัวใหญ่ เอาเอา ปลาปลาซิวแหม่นี่แหม่พุ่นพุ่นอ่ะ เออมันสิอยู่ฟังนี่ล่ะ เก็บอยู่ฟังก่อน ไม่หยังนี่แม่วันศิลป์ เออ เอาได้ปลาเฉียงแล้ว หอยก็เอา โอ้ยนั่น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  ท่านบ่ โอ้ยบ่ท่านแล้วตัวใหญ่ๆในสาผลลูก ยายบัดได้หยัง
กุ้ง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 
โอ้เจ็บกุ้งปลา กุ้งพี่น้องปุ่น
อืม
กุ้งไปก้อยยายบัด
กุ้งกุ้งกุ้งค่อยๆตามกุ้ง
แหม กุ้ง น้ำฟังน้ำบ่ทันบกคักเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราจะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ปลาตัวใหญ่มันอยู่ในอันเอาปลาเรามาให้เมืองน้ำแนวนานว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> ปลาอยากเช่าโอ้ยบ่ทันเลย บ่ทันบ่ทัน <laughs> อุตส่าห์อุ้มได้โอ้ยงมหัวน้อง <laughs> งมหัวน้องแล้วเอามันโดดไปแล้วเอา ไปแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ทันซ้ำเอา ได้บ่ ได้บ่ ใช่ ยายมันหลุดเด้อบักละ ไหนมันก็นะ ยายมันหลุดเด้อบ่เดี๋ยวห้ามหลุดห้ามหลุด โอ้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีโอ้ย ไปไปไปขึ้นไปยายมันหลุดลงมาเด้อ เออพี่น้อง หาไม่แต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มวนคักเออ ได้หยังเดี๋ยวเดียว ได้ปลาโอ้ย เนาะ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวตามหนาก็แล้ว เอ้ย บ่ทันซ้ำบ่ทันซ้ำ เนาะ บ่ทันบ่ทัน เอาไหมเอาไหมเอาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเนาะ อ้าวเบี้ยมันมาเอามันน่ะลูกนั่นโอ้ย โอ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้ยเนาะ ไปแล้วว่าท่านดอกโอ้นี่นี่น้องปิ๊กนี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
เอาเอา
เอาเวียงเอาเวียงลูกเอาเวียง ได้บ่ บ่ถึก ไปเบิ่งน้ำเดียวเดียวดีกว่า ไปเดียวเดียว
หน่อยก็นั่นแน่
หน่อยก็นั่นเนี่ยเออเจงเจงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเลยเอานั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
หน่อยก็ยังไง
เอ้ย ท่านบ่ บ่ท่านซ้ำ โอ้ โอ้ยน้องมาสินพี่น้อง โอ้ยพี่พี่บักลาพี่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  นี่นี่นี่เห็นมาหนีแล้วว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสบาย
นี่นี่ละเดี๋ยวมันก็คืน โอ้ยพี่น้องสู่พระท่านแล้วแต่ลูกหลานอยากเก็บหลาย พระท่านพุ่น
มวน
ลูกหลานมวน
มวน
อะไรบ่
ได้บ่ได้ก็ตัง
เฮ้ย เอาเอา
หัวกะโหลกนี่แม่หัวกะโหลกนะหัวกะโหลก
นั่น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 มาเร็ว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 เออได้บ่ ได้โอ้นะเอา ได้บ่ น้องปิ๊กได้บ่ เอาโอ้ยน้องไอ้วัดเสียนน้ำวัดเสียนโอ้ยโอ้ยจับดีๆลูก เอาเอา ได้ไปว้ายแม่วัดเสียนได้แล้วโอ้ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว เอา ได้บ่ท่านจะคนบ่โอ้ยนั่นนั่นนั่น เอาพูดดูกัน โอ้ยได้บ่บักลาได้จะคนบ่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวได้หลายตัวแล้วเอาน้องปิ๊กก็ได้ตี เออ เอาอย่าให้มันหลุดเด้อโอ้ปลาดุกติล่ะ โอ้ปลากอ ได้บ่ได้บ่
ก็เมาเล็กน้อย
โอ้ยโอ้พุ่นพุ่นพุ่นมาอยู่ข้างพุ่นน่ะนั่นน่ะ มันไกลไปแล้วมันไกลไปแล้ว มันอยู่แถวนี้แหละบักลานี่มันขึ้นมาหนีแล้ว หืม เอาทัดมาน้องวสิน อุ้ยนี่มันตำขายาอยู่นี่
โอ้ปลอดดัก
<laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เอาน้องวสินเพิ่นแม่น้ำไอ้เพิ่นแม่ เอา เอา ท่านบ่ไปแล้วมันไปแล้ว <laughs> หมด ใส่ละ ท่านบ่ อ๋อ ท่านบ่เดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> มันเข้าขาคนแล้วยาตำอยู่นี่ยาตำอยู่นี่โอ้ยโอ้ยไปตัวใหญ่บ่ละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จับปลาเจียงเลยจับปลาแนะนำเลยโอ้ยนั่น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 โอ้ยลุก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  ว้าว ว้าวว้าวว้าวแม่ลูกเอาจับจับจับ เอาเลยเลยลูกโอ้
ดี
เออ โอ้ยอย่าหยาด
มื้อนี้บ่ญาติหลาน
ให้หลานจับมือนี่ให้หลานจับ พี่น้องเอาขึ้นเบิ่งกันนะบักละบอกโอ้ยยายหลุดลูกยายหลุด โอ้ย เอาจับดีๆโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาได้ละติแม่ว่าสินเอา เอาอันนั้นนั่นบักละนั่น นั่นลูก ใจ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้น้องวัดศิลได้แล้ว ไม่ใส่บังกันยาบังกันน่ะปอใจมันหลุดได้ลูกแล้วแม่ โอ้ยเอ๊ะจังไหนจังให้มันลงไปได้ โอ้
เอา
ว้าวว้าว
เอาขี้ตมล้างหน้าบัดนี้
โอ้ยนี่ตัวหนึ่งนี่ยามาตัวหนึ่งนี่นี่ละเนี่ยนั่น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  นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม เอาเอา โอ้ นางเดียวเดียวได้อีกแล้ว โอ้โห โอ้ยเอา ท่านบ่ พี่น้องญาติเล็กน้อย แม่ว่าชินเนาะ โอ้ยโอ้ยเปียเปียตำตำเยอะเปียญาตำเยอะเปีย โอ้ยวานสิบ่มีปลาพี่น้องเอ้ยมีซีรีตั้งไรมาปลาไหลคักแท้
น้ำมันบ่ขึ้นนะ
ฮะน้ำบ่ขึ้น
น้ำบ่ขึ้นมันได้เลยมันบ่ขึ้นเลย
แม่น้ำมันขึ้นยากพี่น้อง เอาหาบักลาหาพุ่นมันมันตำอยู่นี่
ตามหลายบ่
ปลาซิวก็หลายพี่น้องพุ่นปลาซิวแตกสวดสวดเยอะ อ่าแม่น้องไปได้ปลาซิวหลายแล้วพุ่นพุ่นพุ่นไปเบิ่งลูกหลานจับปลาใหญ่พี่น้อง
มันเต้นออก
ลูกหลานพากันจับปลาใหญ่ ตัวตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ละ ใส่ เห็นบ่ กวนไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกดอกแมวสิน กวนเบิ่งบักลากวนเบิ่ง สิอยู่ในนี่ล่ะลูก
มันก็มาอยู่รวมของทุกคน
ท่านมาเดียวเดียว ว่าท่านจำ สิอยู่ในนี่ละ พี่น้องโอ้ย เล่นต้มเล่นต้ม
เฮ้ยมา
โอ้ย
มามามาดูเมีย
ใส่ละลูก
ยุตีนยุตีน
เอามาปลาดุกอยู่ตีนน้องแน่นี่ อันเปียก
เอาบ่เปลี่ยน
เอาบ่เป็นเอาสิเอาวิ่งแม่ลูกเอาวิ่งเอาวิ่ง เอาวิ่งเอาวิ่งอ๋อยานเอาวิ่ง เอาวิ่งใส่เอา
ปลาดุกเด้อ
เอาเอาวิ่งเอาวิ่ง
ปลาดุกนี่คันบ้านนั่นบ่ได้
เอาวิ่งส่วนเอาปลาดุกนี่ อุ้ย พี่น้องนี่นี่นี่ญาติตัวบักไงตัวบักไงญาติเหยียบบ่ ลัดบักลาลัด พุ่นพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปทางทางแล้วโอ้นี่นี่เห็นตาหางเห็นตาหางแม่มันอุ้ยญาตำอยู่นี่ญาตำอยู่นี่ อยู่ทางพี่ พี่แม่มาเสียนเพีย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  นี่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 
ปลาดุกไหมฮะ
ปลาคอบักลาได้บ่ เพียปลาคอญาตำอยู่พี่เอา ท่านบ่ ปลาคอตัวใหญ่ได้ญาเห็นบ่หัน
ลูกได้ไป
ไหน โอ้ยได้ข้าวบิง ตัวใหญ่อยู่ทางนี้ ได้บ่บักละ ได้ขึ้นมากันนะโอ้ได้แล้วได้แล้วตัวบักใหญ่
พยาบาล
ตัวบักใหญ่เอ้า ได้บ่ ท่านบ่ท่านบ่ โอ้ ปลาคอพี่น้อง ตึกบ่เดียวเดียว เอาเอานั่นนั่นนั่นเอาระวังปลาดุกนี่แหละลูก เอาพูดนักมาเสียน เออตัวน้อยตัวนั้นนั่นน่ะลูกนั่นนั่นนี่นี่นี่นั่นนั่นเออเอา ไหนบ้าปะนี่ ฮะ
พยาบาล
ลูกไม่ใช่บ้าน โอ้ยนี่นี่บักลานี่เอาอีลากัน เอา เอาเอา นี่นี่บักลาเอาขึ้นส่วนขึ้นเออจับ จับขึ้น
โยนขึ้นสูง
เออ ขึ้นยังสั่นแล้วมันยังท่านอ๋อ อ๋อแม่วัดศิลป์โอ้ยมันผิดพี่น้องเอาน้องวัดศิลป์ได้แล้ว ตัวบักใหญ่ส่วนปลาซิวนี่แม่วัดศิลป์นี่เอ้ยพี่น้องปลาซิวเด้นี่ปลาซิว ท่านบ่ บ่ท่านซ้ำติ
เดี๋ยวผมนี่เป็นปลาเข็งเลย
เอาปลาเฉียงเอาเนี่ยแม่แม่บักลาปลาเฉียงนั่นล่ะมันแซ่บอ่ะอ๋อ โอ้ยบักหอยก็มีพี่น้องพุ่น ทั้งบักหอยทั้งปลาเฉียง เอาปลาซิว เอาเนี่ยสอนเอาปลาซิวเนี่ยบักลาพุ่น ปลาซิวพี่น้อง สะออนสะออน ยังแม่ว่าสิ
เปีย
เอ
เหยียบ้เงินไว้
ยมาอยู่ฟังหลอดเด็กน้อยหลอดเด็กน้อยเอา
มันขึ้นมาอยู่พี่พี่น้อง
เด็กน้อยหาตัวในน้ำอ๋อมันอยู่ฟังนี่ตัวนี้
เอ้ย
เอา เอา เอาจังสั่นแล้วจังสั่นแล้ว อย่ามาแล้ว เอิ้นเอาส่วนเอาบักลาส่วนเอาเออโอ้ยได้แล้วได้แล้วปลาดุกปลาดุก บิดเอาไงบัดบิดเอาพุ่นโอ้ยปลาซิวพี่น้อง นี่นี่ยาว่านี่ตัวนึงเนี่ยเนี่ยนั่นจับเอา ส่วนเอาแล้วละเออสั่นละ ได้แล้วได้แล้ว ได้ยัง ปลา เอา
อายุนี่ละเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น เอา ทันบ่ ทันบ่น้องวสิน โอ้ อ๋อ โอ้มันเดี๋ยวเขาไกลแต่เขาในป่าแล้ว เอาลงมาบัดนี้ เอาไหมเอาไหม เอาพุ่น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 มาเสียดเอาคุบลงเลยแม่ลูก บ่ทันมันติ ไปใส่ละบัดนี้ น้ำบกปลากระมดน้ำพี่น้อง เอ้ยบกแล้วปลากระมดพร้อม เป็นได้บ้าปุ้ย สิไปตะสูบคืนนี้ก็ตินปลาก็หมดแล้ว
ปลากับน้ำหมดพอกันครับ
<laughs> ปลากับน้ำหมดพร้อมกันพี่น้อง
เออ
มันเป็นจังสี่ศึกษาก็ดีเนาะ
เออทีมงานหลาย
ทีมงานโอ๊ย ทีมงานหลายพี่น้อง น้ำหมดปลาก็หมดพร้อมกันพี่น้องเอ้ย จะ สูบปลางานบุญเด้อจ้ะนี่ ทำบุญหาพ่อใหญ่หำเนาะ พ่อใหญ่หำพ่อใหญ่บ้านเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้อง มาซอยงานเล่า พี่น้องก็เลยมาซอยหลายจ้ะคุณ
ลูกหลานกับบวช
ลูกหลานก็หลายเต็ม <laughs> แม่นทั้งงานบวชทั้งงานบุญจ้ะ
ลูกหลานก็สิบวช ทำบุญ
โอ้มือนี่
ผลงานเด้อพี่น้องเปิดหลายคักอยู่เด้นี่พุ่น
หลายอยู่ปลาคอยตัวตัวใหญ่พุ่นน่ะ
น้อง เอ้ยปลาคอเป็นตัวตัวใหญ่ๆ
วันแต่สิบ่มีเด้
สิไปอีกสาไม่ยักสา
ไปอีกสามหน่อยหนึง
มีทั้งเบิดจักสาอีกสาหนึ่งติบ้าปุ้ยปลา
ปะคอ
สาหลายสาเด้อพี่น้องงานบุญงานนี่ หลายคัก
คน
เครื่องถังเนาะบ้าปุ้ย
ปะคอด้วยตัวใหญ่
มีแต่ปลาคอทั้งนั้นเบิ่งมันสิบ่มีเนาะ
ที่จะฝีมือ เทียนทั้งนั้นเลยครับ
เสี้ยนมีแต่เสี้ยนเสี้ยน
เออ
กินอยู่นี่ว่า
ผลงานเด้อพี่น้องผลงานของสามหนุ่มนี่เด้อจ้ะนี่สานี่เป็นผลงานของสามหนุ่มนี่แหละ <laughs> น้องปิ๊กน้องเดียวดิวน้องวัดศิลป์จ้ะ
ตีนกู
<laughs>
พี่พี่น้องผลงาน
ได้หลาย
โอ้ได้หลายอยู่
พูดอ่ะผลงานเบิ่งรอบหนึ่งหรอกว่าปุ้ย
วันจะสิบ่ได้
สา
เอ
ฮอดบ่นี่
น้ำบกพอดี้กับ
ย
แม่น
ปลาเหมือด
<laughs> มวนพี่น้อง
อาจารย์ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่สามน้อยครับพี่น้องมื้อนี้
อันนี้งานบุญ
สำหรับมื้อนี้ครับงานบุญครับมาซอยเต็มที่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกหน่วยหนึงครับพี่น้องมีอีกไปน้ำกันครับพี่น้อง
จ้า ไปพี่น้องไปสวัสดีจ้าไปไปพี่น้องไปน้ำกันไปไปงานบุญเอาบุญน้ำกันเด้อจ้ะ
ได้อีกหน่วยหนึง
บุญทีมงาน <laughs> ทีมงาน
ทีมงานพยาบาล